ในทุกๆวัน เรามักใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบจนแทบไม่มีเวลาได้หยุดฟังเสียงของร่างกายและจิตใจตัวเอง เราฝืนทำงานต่อแม้จะเหนื่อยล้า เราฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แล้วเรามักบอกตัวเองว่า เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ชิน แต่ความจริงแล้ว ร่างกายและจิตใจของเราไม่ขีดจำกัด มันไม่สามารถแบกรับทุกอย่างได้ตลอดไป สิ่งที่น่ากลัวคือ สัญญาณเตือนหลายอย่างมักถูกมองข้าม เพราะเราเชื่อว่าเป็นเพียงอาการธรรมดาที่ไม่สำคัญ ทว่าความจริงกลับตรงกันข้าม มันอาจเป็นเสียงร้องสุดท้าย ก่อนที่ร่างกายและใจจะพังลงอย่างสมบูรณ์ หลายครั้งที่คนเราต้องเผชิญความเครียดสะสม ความกดดันจากงาน ครอบครัว หรือแม้แต่การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นจากการดูแลตัวเอง ไม่ใช่การฝืนเพื่อทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ หลายคนเลือกที่จะเพิกเฉยต่ออาการเล็กๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เช่นการนอนหลับไม่สนิท อารมณ์แปรปรวน หรือเหนื่อยง่ายกว่าปกติ โดยไม่รู้เลยว่านี่คือสัญญาณสำคัญที่ร่างกายและจิตใจกำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจ เจ็ด สัญญาณอันตรายที่กำลังบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหยุดแล้วหันกลับมาดูแลตัวเอง อย่ารอจนวันหนึ่งร่างกายล้มลง หรือหัวใจหมดแรงจนไม่เหลือพลังจะใช้ชีวิตอีกต่อไป หากคุณเริ่มเห็นตัวเองในสัญญาณเหล่านี้ จงอย่ามองข้าม เพราะการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับการมีชีวิตที่ยืนยาว มีพลัง และเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง หนึ่ง นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท การนอนคือกระบวนการฟื้นฟูที่สำคัญที่สุดของร่างกายและจิตใจ แต่เชื่อหรือไม่ว่า หลายคนละเลยความจริงข้อนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เรามักบอกตัวเองว่า นอนน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไหว แต่ความจริงแล้ว การนอนไม่หลับ หลับยาก หรือตื่นบ่อยระหว่างคืน ไม่ได้แค่เป็นเรื่องเล็กน้อย หากมันเกิดขึ้นบ่อยๆ นั่นคือสัญญาณเตือนที่ร่างกายและใจของคุณกำลังส่งเสียงดังว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ร่างกายที่เหนื่อยล้ายังพอฝืนได้ด้วยกาแฟ หรือพลังงานชั่วคราว แต่สมองและหัวใจที่ไม่ได้พัก นั้นไม่สามารถหลอกตัวเองได้นาน การนอนที่ไม่เต็มอิ่มจะส่งผลต่อฮอร์โมน การทำงานของระบบประสาท และความสมดุลทางอารมณ์โดยตรง คุณอาจพบว่าตัวเองตื่นมาแล้ว ยังรู้สึกเหมือนไม่ได้นอน เหนื่อย อ่อนเพลีย สมาธิสั้น หงุดหงิดง่าย และไร้พลังในการทำสิ่งที่เคยทำได้อย่างสบาย สิ่งที่น่ากลัวคือ การนอนไม่หลับไม่ใช่แค่ปัญหาทางกาย แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาภายในจิตใจ ความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ความรู้สึกกดดันที่ฝังลึก ล้วนกลายเป็นตัวการรบกวนการนอนโดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณฝืนสะสมมากเท่าไหร่ ความเสียหายที่ตามมาก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า โรคความดันโลหิตสูง หรือภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอ อย่ามองข้ามการนอน เพราะนี่คือการซ่อมแซมตัวเองที่ธรรมชาติออกแบบมาให้เรา การนอนเต็มที่ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือการลงทุนในสุขภาพระยะยาว หากคุณเริ่มสังเกตเห็นว่านอนหลับไม่ปกติบ่อยครั้ง นั่นคือสัญญาณแรก ๆ ที่ควรหยุดและใส่ใจตัวเองโดยด่วน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ สอง. อารมณ์แปรปรวนง่าย อารมณ์คือสิ่งที่สะท้อนสภาพภายในของเราได้ชัดที่สุด หลายครั้งที่คุณอาจสงสัยว่าทำไมเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้คุณหงุดหงิดจนเกินเหตุ หรือบางครั้งก็รู้สึกเศร้าอย่างไม่มีสาเหตุ ทั้งที่เมื่อก่อนคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์แบบเดียวกันได้อย่างสบายใจ หากคุณกำลังเผชิญกับความรู้สึกที่ขึ้นลงตลอดเวลา นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าจิตใจของคุณกำลังเหนื่อยล้า และขอความช่วยเหลือ ภาวะอารมณ์แปรปรวนบ่อยๆ มักเกิดจากความเครียดสะสม ฮอร์โมนไม่สมดุล หรือการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ เมื่อสมองและร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนเพียงพอ ระบบประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ จะทำงานผิดปกติ ส่งผลให้คุณอ่อนไหวต่อสิ่งรอบตัวมากกว่าปกติ เรื่องเล็กน้อยที่ไม่ควรเป็นปัญหา อาจกลายเป็นชนวนระเบิดที่ทำให้คุณโกรธ หรือเสียใจได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ ที่น่ากลัวคือ หากคุณปล่อยให้ภาวะนี้ดำเนินไปนานๆ มันอาจพัฒนาไปสู่ภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล หรือแม้แต่การหมดไฟ หรือเบิร์นเอาท์โดยไม่รู้ตัว คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าตัวเองควบคุมไม่ได้ หรือแปลกแยกจากคนรอบข้างมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ทำร้ายสุขภาพจิตของคุณเอง แต่ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก และการทำงานในชีวิตประจำวันอีกด้วย ดังนั้น หากคุณสังเกตเห็นว่าตัวเองหงุดหงิดง่าย โกรธเกรี้ยวเกินเหตุ หรือเศร้าแบบไร้สาเหตุซ้ำๆ จงอย่ามองเป็นเรื่องเล็ก แต่ควรถอยหลังมาทบทวนและถามตัวเองว่า ฉันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ฉันกำลังละเลยการพักผ่อน หรือการดูแลใจตัวเองอยู่หรือไม่ บางครั้งการหยุดพัก พูดคุยกับใครสักคน หรือแม้แต่การใช้เวลาสงบสงบเพียงลำพัง อาจเป็นคำตอบที่ช่วยฟื้นฟูความสมดุล ให้คุณกลับมา
สาม. ร่างกายอ่อนเพลีย แม้ไม่ได้ทำงานหนัก การเหนื่อยล้าเป็นเรื่องปกติเมื่อเราทำงานหนัก ออกกำลังกาย หรือใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง แต่หากคุณพบว่า ตัวเองรู้สึกอ่อนแรง หมดเรี่ยวแรงตั้งแต่ตื่นนอน หรือแค่ทำกิจกรรมเล็กๆ อย่างเดินขึ้นบันได ยกของเบาๆ ก็กลับรู้สึกเหนื่อยเกินเหตุ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหน่วง นี่คือสัญญาณอันตรายที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันสะท้อนว่า ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังหมดพลังอย่างแท้จริง อาการอ่อนเพลียเรื้อรังอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ ตั้งแต่การพักผ่อนไม่เพียงพอ การทานอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ ขาดน้ำ ขาดการออกกำลังกาย ไปจนถึงสภาวะเครียดสะสม ที่กัดกินพลังงานชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัว ที่สำคัญคือ ความเหนื่อยล้าที่เกิดจากภายในจิตใจ เช่น ความกดดัน ความกังวล หรือความคิดที่วนซ้ำๆ สามารถทำให้ร่างกายรู้สึกหมดแรงพอๆกับการทำงานหนักทั้งวัน สิ่งที่อันตรายคือ หลายคนมักแก้ปัญหาด้วยการกระตุ้นร่างกายชั่วคราว เช่น กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง หรือพยายามฝืนให้ตัวเองตื่นตลอดเวลา แต่การทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการปิดเสียงสัญญาณเตือน โดยที่ต้นเหตุยังคงอยู่ หากคุณยังคงละเลยและฝืนต่อไป อาการเล็กๆนี้อาจนำไปสู่โรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน หรือภาวะหมดไฟที่ยากจะกู้คืน ดังนั้น หากคุณเริ่มรู้สึกว่าเพียงแค่การใช้ชีวิตประจำวันก็ดูเหนื่อยเกินไป จงหยุดและฟังเสียงร่างกายของตัวเอง ลองสังเกตพฤติกรรมการนอน การกิน และความเครียดที่คุณสะสมไว้ บางครั้งการแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่ให้ร่างกายได้พักจริงๆ รับประทานอาหารที่ดี ออกกำลังกายเบาๆ และจัดการกับความกังวลในใจ ก็เพียงพอที่จะทำให้พลังชีวิตกลับคืนมาได้ สี่ สมาธิสั้นและความจำถดถอย เคยไหมที่คุณลืมเรื่องง่ายๆที่เพิ่งทำไปไม่นาน หรือไม่สามารถจดจ่อกับงานหรือกิจกรรมใดๆได้เหมือนเมื่อก่อน อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความบกพร่องชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายและสมองว่า คุณกำลังเหนื่อยล้า และสะสมความเครียดเกินขีดจำกัด สมาธิและความจำเป็นสิ่งที่สมองใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง การที่สมองไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ หรือถูกความเครียดสะสมกดดัน จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองลดลงอย่างเห็นได้ชัด อาจสังเกตได้จากการทำงานซ้ำซ้อน ลืมสิ่งที่เพิ่งทำไป หรือไม่สามารถวางแผนและตัดสินใจได้เหมือนเดิม ซึ่งบางครั้งคุณอาจโทษตัวเองว่าขี้ลืม หรือไม่ตั้งใจ แต่ความจริงคือ ร่างกายและจิตใจกำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการพักฟื้น นอกจากความเครียดสะสม การนอนหลับไม่เพียงพอ ภาวะซึมเศร้า หรือการใช้งานสมองอย่างหนักต่อเนื่อง ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความสามารถในการจำและสมาธิลดลง เมื่อคุณสังเกตว่าตัวเองลืมเรื่องสำคัญ ลืมทำงาน หรือคิดอะไรต่อเนื่องไม่ได้บ่อยครั้ง นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ควรฟังและให้ความสำคัญ สิ่งที่สามารถช่วยฟื้นฟูสมาธิและความจำได้ เริ่มจากการให้ร่างกายและสมองได้พักจริงๆ พักผ่อนอย่างเพียงพอ จัดตารางชีวิตให้ไม่เร่งรีบเกินไป ออกกำลังกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนไปยังสมอง รวมถึงฝึกสมาธิ เช่น การนั่งสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่ต้องโฟกัสเฉพาะเรื่องเดียว ก็ช่วยให้สมองค่อยๆ กลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ จงอย่ามองข้ามสัญญาณเหล่านี้ เพราะหากปล่อยทิ้งไว้นาน ความสามารถในการทำงาน การเรียนรู้ และการตัดสินใจในชีวิตประจำวันจะค่อยๆ เสื่อมลง จนก่อให้เกิดความเครียดเพิ่มขึ้นเป็นวงจรซ้ำซ้อน การฟังเสียงเตือนของสมองตั้งแต่วันนี้ จะช่วยให้คุณรักษาความสมดุล และพลังชีวิตกลับคืนมาได้ ห้า เบื่อสิ่งที่เคยชอบ เคยรู้สึกไหมว่ากิจกรรม งานอดิเรก หรือสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุข กลับไม่ดึงดูดใจอีกต่อไป หนังสือเล่มโปรด อาหารจานโปรด เพลงที่เคยฟังแล้วยิ้ม หรือแม้แต่เพื่อนและคนใกล้ตัว กลับรู้สึกเฉยชา หรือไม่อยากมีส่วนร่วม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงอาการธรรมดา แต่เป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่า จิตใจของคุณกำลังหมดไฟ หรือเผชิญกับความเครียดสะสมหนักเกินไป ภาวะหมดไฟไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะคุณทำงานหนัก แต่เกิดจากการใช้ชีวิตโดยไม่ฟังเสียงของตัวเอง การตัดทอนความสุขเล็กๆน้อยๆ เพื่อไล่ตามความคาดหวังของคนอื่น หรือผลักดันตัวเองให้สำเร็จในเรื่องต่างๆ โดยไม่พักผ่อนเพียงพอ ล้วนทำให้ความสุขและแรงบันดาลใจหายไป การสูญเสียความสนใจในสิ่งที่เคยรัก เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า คุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกเบื่อหรือไม่สนุกกับสิ่งที่เคยรัก อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้ผ่านไปเฉยๆ เพราะมันสามารถพัฒนากลายเป็นความเศร้าเรื้อรัง ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้าได้ การละเลยสัญญาณนี้เป็นการบั่นทอนพลังใจตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณสูญเสียแรงจูงใจ และความสุขในชีวิตประจำวัน วิธีฟื้นฟูเริ่มจากการให้เวลาและพื้นที่สำหรับตัวเอง ลองกลับไปทำกิจกรรมที่คุณเคยรักในรูปแบบที่ไม่กดดันตัวเอง เช่น ฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือเล่มโปรด หรือทำสิ่งที่ทำให้คุณผ่อนคลายโดยไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ ลองสังเกตว่าความรู้สึกของคุณค่อยๆ เปลี่ยนไปหรือไม่ และอย่าลังเลที่จะพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ เกี่ยวกับความรู้สึกเหล่านี้ เพราะการแบ่งปันความคิดและความรู้สึก สามารถช่วยให้จิตใจกลับมาสมดุลได้ อย่าลืมว่าการหมดไฟไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณเตือนจากตัวคุณเองว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุด ฟังเสียงตัวเอง และกลับมาดูแลจิตใจอย่างจริงจัง
หก ป่วยบ่อย ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ คุณสังเกตตัวเองบ้างไหมครับว่า ช่วงนี้ป่วยง่ายขึ้น เป็นหวัด เจ็บคอ หรือมีอาการภูมิแพ้กำเริบบ่อยครั้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณแทบไม่เคยเจ็บป่วย สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณเตือนสำคัญจากร่างกายว่า ภูมิคุ้มกันของคุณกำลังอ่อนแอลง ร่างกายของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้มีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยปกป้องจากเชื้อโรค แต่เมื่อร่างกายเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่อง จากการนอนหลับไม่เพียงพอ ความเครียดสะสม หรือการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานลดลง ทำให้คุณเป็นหวัดง่าย เจ็บคอบ่อย หรือมีอาการป่วยเรื้อรังที่ฟื้นตัวช้า นอกจากสาเหตุทางกาย การละเลยความเครียดทางจิตใจ ก็มีผลต่อภูมิคุ้มกันเช่นกัน งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า ความเครียดสะสมทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลสูง ซึ่งไปลดประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้เหมือนเดิม เมื่อเกิดการสะสมแบบนี้เป็นเวลานาน อาการเล็กๆ อย่างเจ็บคอบ่อยๆ หรือป่วยเล็กน้อย ก็สามารถลุกลามจนเป็นปัญหาสุขภาพใหญ่ การสังเกตร่างกายของตัวเองจึงสำคัญมาก หากคุณเริ่มเห็นตัวเองป่วยบ่อยขึ้น หรือฟื้นตัวช้า อย่ามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าคุณต้องหยุดพัก เติมพลัง และดูแลตัวเองให้มากขึ้น การนอนหลับให้เพียงพอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ การดื่มน้ำให้เพียงพอ และการจัดการความเครียด จะช่วยฟื้นฟูภูมิคุ้มกันให้กลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ จำไว้ว่าร่างกายของคุณมีเสียงเตือนอยู่เสมอ เพียงแต่บางครั้งเรามักละเลย หากไม่ฟังเสียงเหล่านี้ ต่อให้คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตเดินต่อไป ร่างกายก็อาจล้มลงกระทันหัน การให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและฟื้นฟูสุขภาพ จึงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรง
สัญญาณทั้ง เจ็ด ข้อที่เราพูดถึงในวันนี้ นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท อารมณ์แปรปรวนง่าย ร่างกายอ่อนเพลียแม้ไม่ได้ทำงานหนัก สมาธิสั้นและความจำถดถอย เบื่อสิ่งที่เคยชอบ ป่วยบ่อย ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และรู้สึกเหมือนไม่มีคุณค่า ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่ควรมองข้าม แต่เป็นเสียงเตือนจากร่างกายและจิตใจของคุณเอง ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง หากละเลยสัญญาณเหล่านี้ไป ชีวิตทั้งกายและใจอาจเข้าสู่ภาวะล้มเหลว หรือหมดไฟโดยไม่ทันตั้งตัว การฟังตัวเองไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพ การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายเบาๆ การฝึกสมาธิ และการแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่คุณไว้ใจ ล้วนเป็นวิธีง่ายๆ ที่สามารถฟื้นฟูร่างกายและจิตใจได้ นอกจากนี้ การให้เวลากับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความสุขกลับมาได้อย่างยั่งยืน จำไว้ว่าทุกสัญญาณที่ร่างกายและใจส่งมา คือข้อความที่คุณไม่ควรมองข้าม ฟังสัญญาณเตือนเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้เหนื่อยล้า ล้มป่วย หรือหมดไฟก่อนค่อยเริ่มดูแลตัวเอง เพราะการเริ่มต้นฟื้นฟูตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือการสร้างชีวิตที่สมดุล แข็งแรง และเต็มไปด้วยพลังความสุข หากคุณอ่านบทความนี้จบแล้ว รู้สึกว่ามีประโยชน์ และอยากติดตามเทคนิค เคล็ดลับ และแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะเราจะมีเนื้อหาที่ช่วยให้คุณกลับมารักตัวเอง ดูแลร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง พร้อมแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีพลังในทุกวัน การติดตามช่องของเราจะทำให้คุณไม่พลาดทุกเคล็ดลับดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน